Chapter 27 เจ้าชีวิต พ่อมดสูดลมหายใจสองสามทีเพื่อฆ่าเวลา ทั้งที่วิญญาณไม่ต้องหายใจ แต่แล้วก็ยอมเอ่ยออกมา แม็กอาร์กติก ราชาเผ่าอาร์กติกคนแรกที่เป็นคนเปิดประตูมิติระหว่างเมืองไลแคนโทรปกับโลกมนุษย์ เขาตอบ แต่ไม่ได้ทำให้ผู้ฟังหายสงสัย ไม่ใช่ พวกเรารู้ว่าแม็กอาร์กติกคือใคร ท่านไม่ได้พูดถึงราชาแม็กอาร์กติก ท่านเรียกเจคว่าแม็ก อัลฟาตะโกนออกมาด้วยท่าทางฉุนเฉียว ทำให้เจคมองหน้าคนทั้งคู่ แล้วขมวดคิ้วกับคำพูดของเดมอน พ่อมดหลับตา พยายามนึกหาคำตอบที่เขาเล่าได้ โดยที่ทำให้เขาดูงี่เง่าน้อยที่สุด คำตอบที่จะไม่ทำให้ไอหมาป่าหัวแดงด่าเขาว่าเป็นไอ้โรคจิตอีก ราชาแม็กอาร์กติก คือ อดีตเจ้าชีวิตของฉัน พ่อมดดาวเหนือสารภาพออกมาในที่สุด เดมอนไม่เข้าใจสิ่งที่ดาวเหนือตอบเลยแม้แต่น้อย แต่เจคกลับยกมือปิดปากแล้วคลานลงจากเตียง วิ่งไปยังหน้าประตูห้อง ทำท่าเหมือนกำลังจะอาเจียนออกมา เพราะเขาเพิ่งเริ่มเข้าใจที่มาของความฝันของเขา ตั้งแต่เจคได้เจอพ่อมดดาวเหนือ เขามักจะฝันเห็นดาวเหนือกับชายหนุ่มผมยาวสีเงินคนหนึ่ง พ่อมดเรียกเขาว่านายท่าน น้ำเสียงที่ดาวเหนือเรียกเขาไม่ใช่น้ำเสียงของคนรับใช้ที่พูดกับนาย แต่เป็นน้ำเสียงที่เทิดทูน เคารพ รัก เหมือนเจ้าชีวิต ไม่ใช่ เหมือนเจ้าหัวใจ ตอนแรกเจ๊คิดว่าความฝันนั้นเป็นเพียงจินตนาการที่เกิดจากความรักที่เขามีต่อดาวเหนือ ตอนแรกที่ยังไม่คุ้นเคยกับภาพในฝัน เขาก็คิดว่าเป็นความฝันประหลาด แต่ผ่านไปไม่กี่คืน เขากลับรู้สึกเพลิดเพลินกับการสนทนาระหว่างคนทั้งคู่ บทหยอกล้อที่ขบขันและมีความสุข บางครั้งเจคจะเห็นภาพที่พวกเขาผจญภัยไปด้วยกัน แต่นั่นไม่ได้ทำให้เจ้าชายโอเมก้ากลัว เขากลับรู้สึกสนุกและปลอดภัย เพราะรู้ว่าบุคคลทั้งสองคนมีความสามารถที่จะสยบโลกนี้ได้ทั้งใบ คนหนึ่งมีเวทมนต์แกร่งกล้า อีกคนมีสติเฉียบไหวและมีความสามารถในการต่อสู้ และทุกครั้งที่พวกเขาสยบคู่ต่อสู้ได้ ความผูกพันของพวกเขาก็จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เชื่อใจกันมากขึ้น เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นอย่างประหลาด จนกระทั่งเขาได้ฟังจากปากของพ่อมดดาวเหนือว่าแม็กไม่ใช่แค่คนในฝันแต่เป็นเจ้าชีวิตของเขาจริงๆความรู้สึกหึงหวงของเจคก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาในทันที คนที่อยู่ในฝันไม่ใช่เขาแต่เป็นแม็ก แม็กคนที่ท่านดาวเหนือรัก เจควิ่งไปถึงเพียงหน้าประตูเขาก็ล้มลงเพราะฤทธิ์ยาจากต้นกระบองเพชรไร้หนาม เดมอนกำลังจะวิ่งเข้ามาช่วยเจคแต่มีหญิงสาวจับแขนของเจคไว้ได้ก่อน เจค คาซุยะก้มตัวพยุงเจคขึ้นจากพื้นในขณะที่ก้าวหางเห่าออกมาเสียงดัง นาคาซุยะ เจคเรียกชื่อคนที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก ต่อให้คนทั้งเมืองไลแคนโทรปเชื่อว่านาคาซุยะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเผ่าเรด เจคก็จะเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างเธอ เพราะเขารู้จักนิสัยของน้าสาวดี คาซุยะเป็นมนุษย์โลกที่มีจิตใจบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เจครู้จักมนุษย์โลกมา เดมอนดึงมีดสั้นขึ้นมา ยกขึ้นสูง แต่เมื่อเห็นว่าเจคลุกขึ้นกอดหญิงสาวจนแน่นก็ชะงักปลายมีดทาบไว้ข้างๆตัว อัลฟาหนุ่มเคยฟังเจคพูดถึงคาซุยะอยู่บ่อยๆและเพิ่งได้เห็นตัวจริงของคาซุยะตอนที่เธออยู่กับแคทเธอรีนและฮีโร่ซังบิดาของเธอเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี่ เขาจึงยังไม่ไว้ใจคาซุยะเสียทีเดียว เจค นางเป็น เดมอนดึงแขนของเจคออกจากหญิงสาวอย่างระมัดระวัง กลิ่นความหวาดระแวงของอัลฟาทำให้ก้าวหางส่งเสียงขู่ขึ้นมาด้วย ปล่อยข้า เจคสะบัดแขนออกจากมือเดมอน อย่าห่วงไปนักเลย นาคาซุยะไม่มีวันทำร้ายพวกเราหรอก เขาพูดพลางจ้องหน้าคาซุยะด้วยแววตาเชื่อมั่น นี่คือเดมอน เขาเป็นลูกชายของราชาเผ่าเรด เจ้าชายโอเมก้าไม่ได้แนะนำดาวเหนือด้วยสาเหตุ2ประการคือ 1. เขาไม่แน่ใจว่าควรจะบอกความลับที่ดาวเหนือเป็นวิญญาณไม่มีร่างอยู่ในโลกมนุษย์ดีไหม และ 2. เจคยังไม่อยากมองหน้าเขาหลังจากที่เขาเล่าเรื่องแม็กให้เจคฟัง ว่าแต่นาคาซุยะรู้ได้ยังไงว่าพวกเราอยู่ที่เนี่ย เจคเปลี่ยนเรื่อง คาซุยะมองหน้าเหมือนกำลังมองหาเจ้าของบ้าน แล้วจึงตอบออกมาเบาๆก้าวหางเป็นคนบอกว่าเห็นพ่อมดดาวเหนืออยู่ที่นี่ น้าเลยเดาว่าพวกเจ้าน่าจะอยู่ที่นี่ด้วย คาซุยะกระซิบข้างหูเจคอย่างช้าๆ เจคพยายามลุกขึ้นยืนโดยมีเดมอนช่วยพยุงแล้วดึงเอาแขนของคาซุยะเข้าไปในห้อง แต่ถึงแม้เธอจะเข้าไปด้านในวงเวทมนต์แล้วเธอก็ยังไม่สามารถมองเห็นดาวเหนืออยู่ดี จนกระทั่งก้าวหางเห่าออกมาเธอถึงรู้ ท่านพ่อมดอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ คาสุยะหันไปคุยกับก้าวหาง และจิ้งจอกคิตสึเนะพยักหน้าลงช้าๆ พร้อมกับสะบัดพวงหางทั้งเก้าส่ายไปมา คาสุยะขยับกระโปรงทำท่าถอนสายบัว ทำเอาทั้งเจคและเดมอนอมยิ้มออกมา เพราะไม่เคยเห็นคนทักทายกันแบบนี้มาก่อน และดูเหมือนจะมีแค่คาสุยะคนเดียวที่ทำความเคารพแบบนี้แล้วดูน่ารักมากที่สุด ท่านพ่อมดบอกว่าขอบคุณที่พวกท่านไม่เปิดเผยตัวตนของเขาก่อนหน้านี้ เดมอนแปลคำพูดของดาวเหนือให้แขกที่เข้ามาฟัง ลืมไปเลย น้าอยู่กับพวกเจ้านานไม่ได้ เพราะพวกเราแอบหนีออกมาจากโรงแรม แต่น้าจะมาส่งข่าวว่า ให้ราชาฮันเตอร์เตือนประชาชนว่าอีก2 วันข้างหน้า อย่าให้ทุกคนออกจากเมือง พ่อกับคนเผ่าแม่มดจะนำอาวุธปืนกับลูกศรเงินไปบุกเมืองไลเคนโทรป ถึงอาวุธปืนกับลูกธนูทำอะไรราชาฮันเตอร์ไม่ได้ แต่ประชาชนอาจจะโดนลูกหลงไปด้วย ขอให้เตรียมตัวกันไว้ หลังจากคาสุยะประกาศจบ เธอก็หันมาทางเจค แล้วก็เจค กลับไปที่เมืองไลเคนโทรป อย่าออกจากคฤหาสน์อัลฟาเป็นอันขาด พ่อกำลังจะหาทางจับตัวเจ้าเพื่อขู่ราชาฮันเตอร์ให้ปล่อยตัวท่านดาวเหนือ สีหน้าของคาสุยะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยเจคมากเป็นพิเศษ แววตาของเธอดูไม่ต่างจากเวลาที่ปริ้นมารดาของเจคมองเขาเลยแม้แต่น้อย ทำไมพวกแม่มดถึงอยากปล่อยท่านดาวเหนือ เจคส่ายหัวอย่างไม่เข้าใจ เขารู้แต่ว่าดาวเหนือไม่มีวันช่วยเผ่าแม่มดอย่างแน่นอน เพราะคนเดียวที่ฆ่าราชาฮันเตอร์ได้คือท่านดาวเหนือ น้าพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ขอให้เจ้าระวังตัวไว้ก็พอ คาสุยะกอดเจคไว้แน่น ตอนนี้เจคตัวสูงกว่าคาสุยะเป็น2 เท่า เพราะมนุษย์หมาป่าโตเร็วกว่ามนุษย์โลก แต่คาสุยะก็ยังกอดเขาเหมือนเขายังเป็นเด็กๆอยู่ดี ทำไมน้าไม่กลับไปกับพวกเราอ่ะ เจคถาม ตอนนี้เผ่าแม่มดกำลังจะเปิดศึกกับเมืองไลแคนโทรป น้าอยู่ที่เนี่ยจะดีที่สุด สีหน้าของคาสุยะดูหมองลงอย่างเห็นได้ชัด เธอเองก็ไม่ต่างจากเจค ไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายสู้รบกัน แต่ก็เลี่ยงไม่ได้ ถ้าข้ากลับไปเมืองไลแคนโทรป แล้วข้าจะติดต่อกับน้าได้ยังไง เจคกุมมือของหญิงสาวตัวเล็กไว้ ตอนที่เธอกำลังจะผละจากร่างเขา หลังจากก้าวหาง teleport อาวุธให้พ่อแล้ว น้าจะให้ก้าวหางไปหาเจ้าที่คฤหาสน์ ก้าวหางสามารถแปลงกายได้ และเป็นสัตว์ปีศาจชนิดเดียวที่สามารถ teleport สิ่งของจากโลกมนุษย์ไปยังเมืองแม่มดได้ เขาเคยช่วยเหลือราชาฮันเตอร์ตอนยึดอำนาจคืนจากคณะองคมนตรีมาก่อน ก้าวหางรู้ทางเข้าออกของคฤหาสน์ของราชาอัลฟาเป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นที่ไว้วางใจของราชาฮันเตอร์อีกด้วย ได้ เจคพูด แล้วหันไปมองพ่อมดเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ดาวเหนือเล่าเรื่องแม็กขึ้นมา ในใจคิดว่าพ่อมดดาวเหนือจะฆ่าบิดาของเขาตามคำสั่งของแม่มดได้จริงๆนะหรือ